สวัสดีค่ะพี่เพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ค่ะ วันนี้เจ้ายักษ์ของเราก็มาลงจานเจ็ด ให้ลงแปลงผักตรงนี้นะคะ อันนี้จะลงให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงไม่ได้ลงนะอันนี้มะละกอนี่คืออ่าเขาปลูกไว้แล้วน้ำมันท่วมพอดีปีนี้ฝนตกเยอะ แล้วก็มันเป็นโรคนะคะลุงก็จะใส่ทิ้งหมดแกจะลงเอ่อข้าวโพดแทน นี่ก็จะเว้นไว้แล้วก็จะลงตรงนู้นระหว่างอันที่ติดติดน้ำอ่ะเขาจะเว้นไว้ สักสองสามท่อน แล้วก็ปลูกไถข้างในนู้นหมดเลย นี่นะคะเจ้ายักษ์ก็ลงจานเจ็ดมา มันเป็นหญ้านะคะเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพเนี่ย ดินก็แตกดีเหมือนกันค่ะดินดินลุงก็ดีอยู่แล้ว คือก็น่าสงสาร <laughs> น่าเอ็นดูอ่ะคือ ฝนมันตกเยอะใช่ไหมคะ ฝนมาน้ำท่วมนี่หมดเลย มะละกอแกบอกแกปลูกมางามๆเห็นสวยงามมากเลยคิดว่าเออได้ผลแน่เลยพอน้ำมาฝนมาปุ๊บท่วมหมดเลยค่ะรากมะละกอเนี่ยเป็นโรคมาละใบเหลืองหมดละ แกก็ปลูกผักเยอะนะ มีอ่ามะเขือยาว มีถั่ว มีฟักทองไม่มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะอยู่ตรงนู้นป้าเขาเก็บอยู่สองคนตายายเขา ก็ไม่ตายายนะอายุก็ห้าสิบกว่าๆนี่ก็ยักษ์เราลงเจ็ดจานอยู่นะคะวันนี้เราใส่จานเจ็ดเป็นเช้า ของเราก็ไม่มีเวทเหมือนเดิมนะคะ เวทเรา หลุดอีกแล้ว ก็คือ เราจะเก็บงานแถวๆบ้านนี้ค่ะทั้งจานเจ็ดแล้วก็ตัดหญ้านี้ให้เสร็จเรียบร้อยภายในเนี่ยเดือนนี้ค่ะเพราะเดือนหน้าเราจะไป จอดยักษ์ไว้ ที่อื่นหลายวันเลย ไปทำแปลงหนึ่งหลายวันเลยนะคะ ก็ต้องรีบเก็บก่อนนะคะช่วงระหว่างไม่มีฝนเนาะ จานเจ็ดก็ยังอีกหลายจานนะอีกหลายงานนะคะ วันนี้ก็น่าจะมาแปลงนี้แหละมา เจ้าหนึ่งก่อนเพราะว่ามันเรามาสายแล้วแหละ พี่เพียงขับเขามาได้สักพักก็เราตามมาทีหลัง มันก็สายนิดนึงแล้วก็นี่ ก็วันนี้น่าจะทั้งวันน่ะแหละถึงไม่ไม่ค่ำไม่เย็นอะไรก็เอาเฉพาะแปลงนี้แล้วกันเพราะพี่ขับแกก็ คือถ้ามันติดบ่ายแล้วก็ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วค่ะกลับบ้านได้ละ พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นี่นะคะเจ็ดจานของเราลงแตกเลย ดินเขาลง เขาลงจานสามนี่ไม่ใช่ของเรานะอีกเจ้าหนึ่งลง ตัดหญ้าก็ไม่ใช่เรานะเพราะลุงแกเพิ่งมาเช่าที่ปลูกตรงนี้ ปีกว้างเลยนะคะหลายไร่เลยเช่ามาตรงนี้ไม่แพงนะแกเช่า เช่าเป็นรายปีค่ะ ปลูกผัก มีถั่วพูมีอะไรด้วยอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะคะตัวอยากอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วกัน ก็ถือว่า แต่อย่างว่านะจานเจ็ดมันก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปซ้ำแปลงที่เราลงสามจานเอาไว้ อีก หลายเจ้าอยู่สองสามเจ้าแล้วก็มีเจ้าที่จะเอ่อลงเจ็ดจานอย่างเดียวไม่ต้องลงสามจานนะคะลงเลยลงซ้ำเลยลงทับเลยอะไรเงี้ยลงดินเพียวๆเลยค่ะ ตรงนั้นอาจจะสองรอบอีกเจ้าหนึ่งเหมือนกันคิวหลายคิวอยู่ค่ะ ตอนนี้ เพื่อนทำกันทำไปเรื่อยๆ นั่นนะคะแต่เรารอดูตรงนี้ จะไปเดินใกล้ๆไปเลย เอ็นดูมะละกอมากเลยดูค่ะ เป็นโรค นั่นนะคะ แดดดี แดดดีมากนะคะวันนี้ อะไรของเขาพี่เขา ก็จะเดินไม่เดินไปดู จับแนวไม่ตรงอ่ะ นี่ค่ะ จานเจ็ดอะค่ะมันเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าจานรอบจานมันกว้าง แล้วอย่างที่ว่างๆแบบเนี้ยไถแบบไม่มีต้นยางไม่มีขนตอยางอะไรเงี้ย ง่ายค่ะเร็วแป๊บเดียว เป็นลมเป๋มาเลย ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ข้างหลังนี้ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ จะเป็นที่ดินด้วยเนาะ นะคะ เราดูฝั่งนี้อ่ะ มันก็แตกดีเด้อ เนี่ยนะคะ เดินตามร่องก็เลยเรา มันก็ลงหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ จานเจ็ด อันนี้ลง เพียวๆเหมือนกัน <laughs> คือเขาลงสามจานไปแล้วปลูกต้นไม้แล้วค่ะแล้วก็ไม่ต้องสามจานซ้ำแล้วเพราะว่าลงจานเจ็ดไปเลยดินเขานั่นอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปตรงนู้นอีกนะคะ ฝั่งนู้น ตรงนี้มันเนี่ยเหลือข้างหนำไปสองโสดไม่ต้องใช้ ที่เหลือเก็บหมดเลยนะคะ ถึงตรงไอ้นู้นนะคะที่เขาปลูกไอ้ทำม็อบไว้ไอ้นั่นน่าจะปลูกถั่ว ลุงแกวางสปริงเกอร์น้ำมาเรียบร้อยคอเธอตะกี้มา เราตามมาพอดีเขาเพื่อนขับแกยังไม่เริ่มลงลงแล้วแหละ แต่ว่า แกมาก่อนสักพักแต่พอดีลุงก็เก็บท่ออยู่ คือแกก็ รีบนะคะ เพราะมันช่วงเวลา ระยะการปลูกมันก็ไม่ เหลือเวลาไม่เท่าไหร่นะ และอย่างหนึ่งลุงแกก็จะไปลอกตาแกบอก พอไปลอกตาปุ๊บแกทำอะไรไม่ได้ละ ก็ต้องช่วงระหว่างที่รอหมอรอคิวหมอลอกตาก็รีบไถรีบปลูกไป นี่นะคะ ดูไปใกล้ เจ็ดจาน อืมค่ะ เราก็เดินให้ดินเขาแข็งเนาะ เกรงใจ นี่นะคะ นี่หลายต้นละ ไปหมดแล้วมะละกอ นะคะ มีรังต่อรังเบ้อเร่อเลยนะ อยู่บนต้นยางมองไม่เห็นใช่ไหม เก็บข้างๆไว้นะคะ เราเราจะวิ่งกลับมา นี่นะคะเพื่อนครับเก็บข้างๆให้ละ แล้วก็จะวิ่งกลับนะคะ นี่นะคะ ดินเขาดีอ่ะว่า จริงๆนะ ตัวยักษ์เราก็น้ำหนักเยอะเนาะ เป็นร่องเป็นรอย เจ็ดจานถ้าวิ่งแบบแบบเนี้ยนะคะ พื้นที่เลยที่เราไม่ต้องซ้ำสามจานนะมันวิ่งสบายอยู่นะคะเพื่อนครับ แต่พอถ้าเกิดไปซ้ำ อ่าซ้ำสามสามจานอ่ะ มันคุกคุกคุกขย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 กไปเลยค่ะ เอาให้หมดเลยเนาะ ฝั่งนั้นไม่ค่อยนั่นแล้ว เขาไม่ได้ขายเลยโอ้ ปูนปูนปูน เสาปูน ร่วง ตรงนี้มันจะแข็งนิดนึงเพราะว่าลุงแกไม่ได้ปลูกมาถึงนี่ไอ้ตะไหลมาถึงนี่ตอนนั้น อันนี้เดี๋ยวเก็บนะคะเหลือท่อนเดียวแล้ว ลากยางแล้ว แกก็ไปเก็บหัวตรงนู้นนะคะ นี่นะคะเกิดการ ฝั่งนี้โอเค ไปละยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ใจดีแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอกล้องสั่น